ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก่อนจะไปรับชมวันนี้ผมมี เรียกว่า เป็นการแบบ หาซับให้ท่านผู้ชมมา ก็คือเป็นการแบบแชร์ลิงก์นะครับผม ซึ่ง วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่เราได้แบบค่าคอมมิชชั่นนะ ซึ่งวิธีก็ง่ายๆเลยนี่ ผมมีภาพให้ดูเห็นปะ ก็ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถแอดไลน์ไปลองทำกันได้ ซึ่งค่าคอมมิชชั่นนี้เราได้จากการที่เราเนี่ยแชร์ลิงก์นี้ไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนเล่น บอกเลยว่าค่าคอมมิชชั่นนี้ตลอดชีพเราได้เรื่อยๆเลย เพื่อนได้เราได้เพื่อนเสียเราก็ได้เห็นไหม โคตรจะง่ายนะ ใครสนใจเนี่ยบอกเลยก็ไปลองกันเอาเองแล้วกันครับผม ไปลองทำตามมาดูนะสำหรับวันนี้ไปรับชมคลิปกันต่อครับ
กราบสวัสดีกันด้วยฮะอยู่ผมกันอีกแล้วฮะโนหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ มา ตามสัญญาแหละก็คือจะลุยกับ alienhunter มัน ต้องโดน alienhunter ปิดทุกรอบอะไม่รู้ทำไม กลัว alienhunter ไม่มาเหลือเกิน <laughs> เซลเสียเหมือนกัน alienhunter เนี่ย เพราะส่วนใหญ่พอเราขึ้นหลักหมื่นปุ๊บเรามาปิดที่ alienhunter ใช่ไหมโดนทุกรอบ โอ้โห ใครถูกหวยบ้างไหมเนี่ยยินดีด้วยนะ ผมไม่ถูก <laughs> ยินดีด้วย ใครถูกก็ยินดีด้วย ผมไม่ถูก มาเปิดแบบ10ก่อนแล้วกัน ต้องการหนังสือ เฮ้ยคัมภีร์ come on คัมภีร์ yeah คัมภีร์ table shot เอาไป30คงได้อยู่นิดหน่อย โอเคไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนี้ไม่น่าเกลียด แต่มาเท่าไหร่วะมา5เลยเหรอ เฮ้ย 14,000 5อะไรล่ะ หลอน เอามาอีกดอกเอามาอีกเล่มนึง ทำไมต้องเป็นหนังสือวะ ฉันไม่ชอบหนังสือเลย มันถึงหยาบ และกระด้านฮะ <laughs> ผิดเรื่อง เอ้ยอะไรเนี่ยทับซ้อน โอ้ วัยรุ่นทับซ้อน หนังสือมา ผมเล่นแต่หนังสือเลย เข้มไม่เข้มอ่ะคิดเอา นี่30โอ้ ไม่คุ้มอ่ะนี่คุ้มอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มใช้ได้ คุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเค เต้าตุนเต้าตุนเต้าตุนลุยตุ๋ยลุยต้มนึ่งเลย มี ตัวใหญ่ๆอุ้ยไปเรียนกันทำไมล่ะ โอ้หนังสือโดนปิดอะโดน มึงบอดี้บล็อกหนังสือกูทำไม กูจะเล่นหนังสือกูไม่ได้เล่นมึงต้องได้หนังสือก่อนจะไปเล่นมึง ตึงๆอยู่นะว่าไหม พวกนี้มันก็แบบตึงๆแบบปกติหรือเปล่าไม่รู้ อีกอะ <laughs> กงจัก กงจักกะจักกงจักเจอเจอเจอ ฮัลโหล ฮัลโหลยิงเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อร่อยอร่อยอร่อยไหมอร่อยไหมโบะมานะถ้ามานะโอ้คงยากอะ ทิ้งเลย อร่อยไหมน้องอร่อยไหม ชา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  ชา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  ชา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 โอ้ไปแล้ว เปลี่ยนเฟดโว้ย รอแป๊บนะโว้ย มานี่คือราชาไททัน โอเคให้ฟังแค่นี้พอ ให้ฟังเยอะเปลืองฮะป่ะ <laughs> จี้เยอะหน่อย โอ้โห ไม่เคยหวังไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ รู้ชะตากรรมหรอกถ้ามาเล่นเนี่ยalienhunter เนี่ยเตรียมใจไว้เลย แต่ว่าเราก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่ ไออาร์มจะเอาหนังสือ ผมต้องการหนังสือเย้ จะได้ก็ดีเอ้ยเกินนะเนี่ย โอ้แต่ตาไปแล้วหนังสือไปแล้ว หนังสือพี่ปาแล้วบายบายเพื่อนเราชอบยิงแบบท้ายๆเผื่อว่า ไม่จะมีดวงท้ายๆไง เอ้ย <laughs> มาอีกดอกน้อง ไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นเว้ย หนังสือพี่มาแล้วเร็วๆเร็วๆโอ้8ริวโอ้ย มาให้เยอะเองอะ ดูหนังสือพี่ หนังสือพี่ย่า70ว้าว nice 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 70แล้วพี่เปิดนี่เลยฮะ ลูกพี่บอส ลุ้นอยู่ สุดยอดมึงมันแบบสุดอะมึงอะมันสุดจริงๆว่ะเพื่อน ไอ้นี่นัดเดียว มึงอะมันสุดในรุ่นเลย นับถือเลย สุดเลยเพื่อนโอ้ยมาอยู่ แสดงว่าไม่แบบ ต่อยจนแบบ นี่แล้วอะ เข้าเนื้อไปแล้วอะ แต่เรื่องความสุดนี่ต้องยกให้เลยฮะ ราสเข้าไป กราดเข้าไป กราดเข้าไปไม่มาวะ น่าทิ้งจะจัด โอ้โหสุดสุดสุด สุดสุดสุดเลยสุดสุดสุด วงเล็บเลยสุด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 เลยอ่ะ เล่นไม่ง่ายเขาเล่นไม่ง่าย พี่แกตัวนี้เล่นไม่ง่าย ชุดเดียวนั้นแหละชุดเดียวนั้นแหละ รับประกันเรื่องความตึงออกไปแล้วด้วยดูใส่หัวไปแล้วด้วยเป็นไง ความเข้มของพี่แก เจอช่วงท้ายหน่อย นิ่งสุดๆ แกรดไปดิ สงสัยวันนี้ จะไม่ได้ อะไร <laughs> เปลี่ยนเฟสอีกแล้ว เฟสอะไร เฟสตะไบ หุ่นยนต์เหรอ มาเดี๋ยว 2,000 นี้ผมโถมไปที่ปืน20เลยกันเดี๋ยวดูกันว่า พี่แก ยังไงนะ ก็ถ้าจบก็คงจะไม่ขึ้นแล้วจริง คงจะล้มเลิกกับ alienhunter ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าเนาะ คงจักเลย คงจักดิ ไม่มา โอ้หนังสือ มาไหม โอเคหนังสือมา50อ่ะยกให้เลย ผมยกให้พี่ไปเลยครับไม่ต้องทอนนะครับพี่ ผมให้พี่ไปหมดเลยฮะ แต่ว่า พี่ไม่มาให้ผมฮะสุดยอดเลยฮะ โอเคมอ่ะ โอเคไม่กับโคโลงอ่ะ พี่มาสุดยอดไปเลย มาเลยเอามา70เอาไป อยากได้ก็เอาไป ถ้าชุด2ไม่มาอีกนี่คือ สุดนะด้านเลยนะ <laughs> ถ้าชุด2ไม่มานี่คือด้านแล้วนะ คือมึงด้านสุดๆแล้วอ่ะ มาอีกเล่มอ่ะ มาอีกเล่มกูเล่นอีกเล่มอ่ะ กูใส่เวทเว้ย กูใส่แต่หนังสือ พี่ก็สายเวทไอ้น้อง มาปะยากเนาะ เออ อ้าวมาช่วงท้ายไอ้น้องเจ๋งอะ สวยๆตบสวยน้ำงาม nice เยี่ยม อย่าให้พี่ผิดหวังจริง ไปชิง พอเลิกใครจะเล่นก็เล่นเนอะกูไม่เล่นแล้วไปฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าฮะโอ้สุดยอดสุดๆไปเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.